เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับแน่นอนครับว่าวิดีโอนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครเหมือนเดิมครับก็คือตัวละครที่อยู่ในแบนเนอร์ Z นะครับทุกคนคือเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะมันเป็นตัวละครที่สามารถ EVO ได้จาก5ดาวนะครับแต่ว่าใครที่ขี้เกียจนะครับสามารถสุ่มได้จากตู้ Z นะครับตัวละครนั้นที่ผมว่านั่นก็คือ Natsu นะครับทุกคนนี่ฮะ Natsu ครับเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ผมเคย spoil ไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันจะเข้ามาซึ่งมันก็เข้ามานะฮะสำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละคร6ดาวนะครับก็เป็นธาตุไฟมี burn ด้วยนะครับแล้วก็มี Special Ability ด้วยสำหรับตัวละครนี้น่าสนใจมากตรงที่ว่า damage ต้นเนี่ยแรงมากเลยนะครับแล้วก็ตัวของ category เนี่ยมีทั้งหมด5ตัว boost damage 15% แล้วก็เงินอีก 15% นะครับระยะอยู่ที่40นะครับเงินวางเนี่ยใช้อยู่ที่650เท่านั้นเองคราวนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัวละครนี้จะเก่งขนาดไหนนะครับสำหรับ Natsu นะครับใครที่มี5ดาวนะครับสามารถ EVO ได้แต่ว่าผมแนะนำว่าสุ่มจากตู้ Z น่าจะคุ้มกว่านะครับไม่จำเป็นต้องไปใช้ EVO สักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าโลกที่2เนี่ยก็สามารถ EVO กันได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามาโลก2แล้วมาสุ่มน่าจะง่ายกว่าคราวนี้เดี๋ยวไปดูครับว่าตัวละครนี้นั้นจะเก่งขนาดไหนครับโอเคครับทุกคนครับคราวนี้เราวางครับทุกคนคือด้วยความที่มันเป็นธาตุไฟนะครับผมว่ามันน่าจะเผาโหดมากแน่ๆโอ้วางปุ๊บตีแอร์ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ทุกคนนั้นควรมีนะฮะ มาดูกัน โป๊ะ เป็นยังไง นี่ครับ burn นะครับ7ครั้ง แต่ว่าตัวละครมันวางได้เฮ้ยวางได้ตัวเดียวว้าว แต่ว่ามันวางได้ตัวเดียวมันก็โอ้โหแม่งอัพโคตรเยอะ เดี๋ยวโอเคก็มันเป็นเหมือนตัวละครเรือธงในอัปเดตนี้เหมือนกันนะสำหรับตัวละครนี้ครับขั้นแรกครับ 4,350 ครับ damage 86,000 แล้วก็ 10,000 ครับ damage 200,000 ระยะจะเป็น 55 6 ปีจะตินทีแอนิเมชันใหม่โอเค circle กว้างมากนะครับคราวนี้ดูแอนิเมชันเขา คือวางปุ๊บตีแอร์เลยนะ มันจะมีทั้ง late ทั้ง infinite แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้แน่นอนว่าเผาเนี่ยมันก็ประมาณ 25% นะเนาะ โอเคนะ Dragon ต่อมาครับ 30,000 ครับ damage 430,000 50,000 ครับ damage 860,000 ระยะ 70แอนิเมชันใหม่ โอเคเป็นโคนอันนี้ไม่ค่อยชอบครับแต่ก็ได้อยู่ โว้ว พ่นไฟอันนี้นานๆทีจะมีตัวแอนิเมชันที่มีเสียงเนาะ โอเคใช้ได้เลยต่อมาครับ 75,000 ครับ damage 1,400,000 แล้วก็ 160,000 ครับ Awakening Now นะครับน่าจะเป็น skill นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 2,500,000 Awakening Now นะครับหรือว่าตัว skill ของ Natsu นะครับสำหรับ Natsu เนี่ยหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะครับว่าไอ้ Natsu เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งตัวตัวเก่านะครับแล้วก็ตอนนี้มันมี EVO ที่ EVO ปุ๊บนะครับถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำการเหมือนเพิ่ม damage ของมันนะครับเขาเรียกอะไร ability buff อะขออัพตันก่อนแล้วกันนะครับ 100,000 ครับ damage 4 ล้านแต่ว่าดู animation ก่อนเหมือนเดิมปะ โอเคเหมือนเดิม4 ล้านนะครับแล้วก็นี่เลย Rainbow Flame Rush นะครับ damage นี่5 ล้าน 8นะครับแล้วก็จาก6เป็น5ระยะ90ใช้เงิน 130,000 ว้า แย่เลย กลายเป็น circle เล็กนะครับทุกคนแต่ว่า damage แรงมากก็คือ5ล้าน ตรงเนี้ยนะครับเป็นขั้น late นะครับก็คือใช้อยู่ที่ประมาณ 560,000แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าอัพไปตัน late น่าจะคุ้มกว่านะครับ2ล้านครับ8ล้านแล้วก็3ล้าน4แสน damage จะเป็น11ล้านนะครับระยะจะเป็น100แอนิเมชันใหม่ โอเคกว้างขึ้นนะครับเอาก็พ่นเหมือนเดิมแล้วก็5ล้านครับ14ล้านแล้วก็ 8.2 ล้านนะครับผมก็จะเป็นแอนิเมชันใหม่ damage จะเป็น63ล้าน oh my god ระยะจะเป็น125 13วิโจมตี1ที อ่ะทุกคนครับเรามาดูที่ตัวของ Natsu นะครับ damage ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ62ล้านนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกด skill นะ มาแล้ว ฟุบ คือมันตัวละครมันจะ buff ตัวเองนะครับแล้วก็ตัว damage จะเพิ่มขึ้นนี่จะเป็นเท่านี้เลยก็คือ70ล้านครับทุกคนส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ค่อนข้าง ดีนะผมว่ามันค่อนข้างดีเลยตรงที่ว่าตัวละครนี้ถ้าเอาลง Infinite เนี่ยก็ได้ damage ด้วยแต่ถ้าลงตัวของ late ก็ได้ damage เหมือนกันเวลากด skill เนี่ยเป็นอันที่สุดยอดมากเลยนะครับทุกคนมันเพิ่มอีกประมาณน่าจะประมาณ7ล้านมั้งเมื่อกี้60เท่าไหร่นะ69นะครับ เนี่ยฮะเพิ่มประมาณ7ล้านจริงๆด้วยนะครับทุกคน7ล้านนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นขั้น late ก็5ล้าน8เอ๊ะทำไมมันอะไรดูน้อยจังเดี๋ยวผม buff ไปด้วยแล้วกัน23ล้านครับทุกคนสำหรับตัวของ late คราวนี้ถ้าเป็น Infinite เนี่ยใช้เงินอยู่ที่ประมาณ20ล้าน นะครับต่อ1ตัว แปลว่า Natsu ติด global cooldown ครับใช่ Natsu ติด global cooldown ถ้าสมมุติมันบวก7ล้านเนี่ยนะครับตัว Natsu เนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ12-13ล้านนะครับทุกคนถ้าสมมติถึงตรงขั้นนี้นะ เอา มันกดได้ครั้งเดียวนะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไร buff นะครับผมอันนี้คือไม่ได้ stack นะก็คืออยู่ที่ประมาณ250ล้านนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ damage ไฟแรงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอย่างที่รู้ๆนะฮะ 25% นะครับมันก็เผาได้แค่นั้นนะ 25% เผาเนี่ยมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับลง late เนี่ยผมคิดว่าตัวละครนี้คุ้มค่านะครับ Infinite ก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าทุกคนลองเอาไปเล่นดูนะครับทุกคนนี่อีกหนึ่งตัวนะครับเป็น6ดาวที่หลายๆคนน่าสามารถจับต้องได้โดยการสุ่มนะครับผมก็แนะนำให้สุ่มเหมือนกันสำหรับตัวละครนี้เพราะว่าเป็นธาตุไฟติด burn ตีแอร์วางพื้นใช้เงินถูก blah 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 มี buff ตัวเองด้วยซึ่งดีมากๆในวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub กันด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงกับ Natsu ในร่างนี้นะครับก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันไปด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย